ประชุมเลยนะ ประเด็นเนี่ยหนึ่งสาธารณสุขทีมสาธารณสุขจดไว้มีงานนอกเหนือจากพชอท่านสาธารณสุขให้ทีมท่านไปเอาคำสั่ง ผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์ของเราที่มี5คนนะท่านไปเอามาคุยใส่ในนี้นะครับคำสั่งที่เขาประชุมที่โรงพยาบาลเนี่ยที่ผู้ว่าไปที่รองผู้ว่าไปคำสั่งหนึ่งเอามามันจะมีคำสั่งระดับจังหวัดระดับอำเภอนะครับเอามาใส่นี่เอามาคุยในนี่เคลื่อนไปหรือยังเคลื่อนไปยังไงมาเล่าที่ประชุมฟัง นะครับแล้วก็ ไอ้คำสั่งพชอไม่ให้นายอันหนึ่งนะครับคำสั่งพชอเพราะว่าเขาให้รวบ เดี๋ยวให้ทางสาธารณสุขไปเอาคำสั่งนั้นมาคำสั่งระดับจังหวัดและอำเภอมาแล้วมาเล่าให้นายฟังว่ามันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่เคลื่อนตั้งแต่เมื่อไหร่ทำอะไรบ้าง นะครับแล้วจะต่อยอดยังไงจะเอาเข้าในพชอนี้ด้วยเห็นจังหวัดเขาให้เข้าพชอนะครับว่าจะโทรมาบอกอะไรแต่ก็ยุ่งหลายภารกิจนะครับก็พชอนะครับเราประชุมกันกี่ครั้ง3ครั้งต่อ3เดือนต่อครั้งหรือกี่เดือนที่เรากำหนดที่นี่ ปีละ2ครั้งตามกรอบ6เดือน นะครับ6เดือนล่าสุดเราประชุมเมื่อไหร่ครับ ล่าสุดวันที่เท่าไหร่
ปีแล้วไม่ใช่
ฝ่ายเลขาช่วยสาธารณสุขอำเภอแล้วก็มาดูว่ากำหนดกรอบประเด็นทั้งหลายที่เราคุยเมื่อ6เดือนที่แล้วเนี่ยผลเป็นยังไง อยากจะทำอะไรต่อจะกำหนดประเด็นใดต่อมีผลเป็นยังไง นะครับนาย concept นายคืออย่างเงี้ยประชุม6เดือนครั้งเนี่ยครั้งก่อนเราคุยเรื่องอะไรเราทำอะไรแต่ละด้านที่เราแบ่งฝ่ายแบ่งกรรมการกันไปเนี่ย กรรมการแต่ละฝ่ายและฝ่ายเลขาท่านสรุปให้ฟังได้ว่าท่านขับเคลื่อนยังไง มาเล่าให้กันฟัง ถ้ามีจุดบอดอะไรเราก็แก้ไขแต่ถ้ามันเต็มแล้วมันสมบูรณ์แล้วเนี่ยเราก็กำหนดประเด็นใหม่เหมือนประเด็นที่5เนี่ย 5.1 เนี่ยพิจารณาเรื่องกำหนดประเด็นปัญหาแนวทางแก้ไขของอำเภอเมืองเนี่ยจะกำหนดใหม่แล้วเนี่ยเราลองมาฟังดิว่าอันเก่าเนี่ยเรากำหนดกันไว้ยังกำหนดกันไว้แล้วแล้วเดินเคลื่อนเนี่ยมีแต่ละฝ่ายฝ่ายไหนบ้างฝ่ายเลขาสรุปให้ที่ประชุมฟังนะครับนายอำเภอฟังแล้วจะได้เคลื่อนด้วย แต่ถ้าเราไม่ดูผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่ไปข้างหน้าเนี่ยมันก็เพียงแต่เวลาเฉยๆมันไม่ได้ประโยชน์อะไรที่ผ่านมาที่6เดือนที่แล้วเนี่ยกี่ประเด็นที่กำหนดไว้และใครเป็นกรรมการมั่งแล้วก็ผลเป็นไงมั่งให้เสนอในที่ประชุมก่อนที่จะไปอย่างอื่นนะครับก่อนที่จะไปอย่างอื่น แต่ละคนเนี่ยสรุปกรรมการเลขาประธานแต่ละกลุ่มสรุปก็ได้หรือฝ่ายเลขาสรุป ประเด็นเนี่ยขับเคลื่อนยังไงในรอบ6เดือนที่ผ่านมาชาวบ้านได้ประโยชน์ยังไงทางทีมนี่ก็จะได้ดูด้วยไม่ใช่มานั่งแล้วก็แล้วไปไม่มีประโยชน์หรอกครับไม่มีประโยชน์นะครับจังหวัดเขาก็ไล่บี้นะครับเรื่องงานน่ะไล่บี้แต่ละงานแต่ละงานที่นายประชุมในจังหวัดเนี่ยเขาไล่ นะครับไล่แม้กระทั่งเรื่อง
พูดว่ามีวาระตอนนี้เดี๋ยวพูดตาม
เดี๋ยวไล่มาแต่ละอันไปถึงไหนไปยังไง
ซึ่งผลงานเนี่ยเราต้องการตั้งเป้าไว้ที่ภาพจังหวัดไปที่ 40% นะคะ ของในภาพของอำเภอเราตอนนี้เรามีเป้าหมายไว้คือ
ที่เขาคุยเมื่อวานเขาจะไล่
40%นะของอำเภอเมืองเราเนี่ยเรามีเป้าหมายอยู่ 29 คนนะคะ ผลงานเราคือ 32 คนเนี่ย ซึ่งตอนนี้เราผลงานเราทำได้ 110.34% ซึ่งผ่านผลงาน ในระดับจังหวัดแล้วนะคะ ในเรื่องของ ร้อยละของผู้เสพจนถึงการติดตามในระยะ 1 ปีนะคะ ต้องได้อย่างน้อย 70% นี้นะคะ ตอนนี้ผลงานของเราระดับอำเภอของเรานะคะเมืองทั้งหมดที่31
ตัวชี้วัดปี 68
แห่งเนี่ยเราจัดตั้งไปได้แล้ว 22 แห่งนะคะ คิดเป็น70% นะคะ แห่งค่ะ
ทั้งหมดเป็นกี่แห่งนะเป้าหมาย
ทั้งหมดของอำเภอเรามีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้งหมด
29
31 แห่งค่ะ
ไปอบจแล้วต้องติดตั้งไหมต้องตั้งไหม
อบจก็ร่วมด้วยค่ะ
แล้วมัน
ที่ผ่านอบจทำให้แล้วก็จะมีของที่ทับหลวงอะค่ะดำเนินการ9แห่งค่ะ
เขาไม่ได้ตั้ง
กำลังดำเนินการอยู่ค่ะ
มันดำเนินการไม่ได้เพราะอะไรเพื่อนทำได้แล้วเขาจะมีเหตุผลคืออะไรอีก9แห่ง
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราตั้งได้แล้วเราตั้งทั้งหมดแล้ว แต่ว่า
เริ่มปีพศ
ครับระเบียบส
หรือปีงบประมาณ
ปีงบประมาณที่แล้วครับคือเรา
ตุลา 67
ตั้งทุกแห่งทางผู้รับผิดชอบเขาบอกว่าติดเรื่องของการประกาศราชกิจจานุเบกษา
กิจการเลย
ครับกิจจาประกาศราชกิจจา
แต่เราก็ส่งไปแล้ว
ส่งไปแล้วส่งไปหมดแล้วครับส่งแล้วเราก็ดำเนินการอยู่แล้วตอนนี้ก็มีหน่วยคัดกรองผู้คัดกรองอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุย
ใช้สีกันนะคะ มีทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะคะ สีแดงคือระดับที่มีความรุนแรงมากที่สุดนะคะรองลงมาคือสีส้มนะคะ มีอาการแล้วก็คือจะมีอาการร่วมด้วยนะคะ ที่สีเหลืองเนี่ยก็คือเรียกว่าชุมชนล้อมรักหรือที่เราจะทางด้านสาธารณสุขจะคุ้นเคยกันในเรื่องของใช้ตัวย่อว่า CPTX นะคะ
ติดตามไปวิ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้เดี๋ยวคุยกับสาธารณสุขอำเภอหลังจากเลิกประชุมจังหวัดเขาคุยเรื่องนี้แหละ จิตเวชร่วมด้วยใช่ไหม เคสย้อน PowerPoint นี่ใหม่อันนี้มีจิตเวชร่วมด้วยไหมหรือว่ายาเสพติดอย่างเดียว
จิตเวชด้วย
มีอาการร่วมด้วยค่ะติดยาแล้วมีอาการทางจิตร่วมด้วย
ใช่ ผู้ว่าท่านไล่จี้ในที่ประชุมเนี่ยเดี๋ยวนายก็จะคุยกับสาธารณสุขกับทางนี้ว่าของเราเนี่ยมีกี่ราย เพราะว่าจะต้องเอาเข้าบำบัดด้วยใช่ไหมกี่ครั้งกี่ครั้งมันจะมีถ้าเข้าไม่ครบมันก็จะปัดไปของเป็นตัวชี้วัดของผู้ว่าอธิบดีก็จะไม่ได้มันจะมีผลขนาดมันจะลึกเรื่องนี้เนาะ
นะคะตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของบุหรี่ไฟฟ้าเราณ
เดี๋ยวนะกลับไปทาง
ถึงแล้ว
ตอนนี้นะคะระดับประเทศเนี่ย
รายละเอียดลึก
เราพบว่ายังมีผู้ที่ใช้สูบบุหรี่คะเพื่อให้เลิกให้ไม่ให้ติดบุหรี่ไฟฟ้านะคะเรื่องของการคัดกรองนะคะผู้ที่มีการสูบบุหรี่นะคะการใช้ได้รับการให้ได้รับการบำบัดด้วยซึ่งตอนนี้ตัวชี้วัดอันนี้ ก็มีการเชื่อมโยงลงสู่ชุมชนให้ชุมชนช่วยร่วมขับเคลื่อนนะคะ
ตำรวจจับฝ่ายปกครองจับก็ต้องเอามาใส่ เออต้องเอามาใส่
ค่ะได้ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยเขาจับกัน7-8 ครั้ง9 ครั้งอ่ะปกครองเป็นอย่างน้อย
ได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงจะนำเรียนใส่เพิ่มในข้อมูลให้นะคะ
ก็เดี๋ยวถ้าเผื่อกำหนดประเด็นอะไรไปในพื้นที่ถ้าเราทำอะไรเนี่ยเราเอามาใส่ เอาใส่แล้วก็เหมือนเก็บรวบรวมข้อมูลรวบรวมไฟล์นั่นแหละเรารายงานจังหวัดรายงานไปนี่ก็คือข้อมูลที่เราเก็บทั้งหมดนี่แหละในแต่ละด้าน นะครับในแต่ละด้านแต่ถ้าเราไม่เก็บเรามาประชุม
เพื่อทำการสมัคร พอสมัครเข้าร่วมปุ๊บรพสตก็ทำงานร่วมกัน เพราะว่าเราทำงานในการดูแลอยู่แล้ว บางแขกก็จะเป็นบางเสาเกียรติกับรพสตบางเสาเกียรติกับรพสตบางแขกเข้าร่วม เพราะว่าถามว่าหนึ่งบางทีอ่ะ
มันโดยเฉพาะประเด็นในส่วนที่ท่านผอ
สามแผ่นสามแผ่นต่อคนนะอย่างแพมเพิร์สอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ละประเด็นคุ้มมากน้อย
มันไม่ได้เพียงพอไม่พอเลยเพราะว่าสมมติจากทุนเดิมที่ได้ของกองทุนของอบตมาแล้วครึ่งหนึ่ง
นะครับ ถ้ามันอยู่ก็มันอยู่มันก็บอกเรา จากตรง ได้ดู ได้เอามานั่งดู
เราก็สามารถที่จะได้เพิ่มมาอีกชุดหนึ่ง
สามารถได้ซ้ำซ้อน
ได้ค่ะ เพราะว่าใช่ เพราะว่ามันเป็นคนละงบกองทุน แต่ว่าในกรณีที่ว่า สมมติเราสำรวจมาแล้วว่าปีนี้เราจำกัดได้ว่าเราเข้าได้แค่นี้เพราะว่าเราก็ต้องมีคนที่เขาเรียกว่า caregiver ที่ดูแลค่ะ มันสมมุติว่าปีนี้ของที่ร้านนั้นมีน้อย พอเรามีน้อยปุ๊บอะเราจะค่อยๆจัดสรรถ้าปีถัดไปเรามีอบรมเราจะให้อบรมเพิ่ม เพราะว่าหนึ่งคนอะจะดูแลผู้สูงอายุได้5 ถึง 10 คน
ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ สำหรับงานควบคุมโรคติดต่อนะครับ ก็ดังวีดีทัศน์ที่เราได้ดูกันไปเนื้อก็เขาจะมุ่งเน้นไปที่งาน ไข้เลือดออกนะครับดังนั้นผมก็จะขอนำเสนอสถานการณ์โรคไข้เลือดออกของอำเภอเมืองนครปฐมนะครับ อันนี้ข้อมูลผมอัปเดตล่าสุดวันที่ 21 กุมภาพันธ์เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้งานระบาดผมจะอัปเดตก้อนข้อมูลทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง สำหรับอันนี้พอเปรียบเทียบทั้งการเกิดโรคในปีที่ผ่านมา แล้วก็เปรียบเทียบกับค่ามาตรฐานนะครับ ก็พบว่าในเดือนมกราคมที่ผ่านมานั้น เรามีการเกิดโรคลดลงนะครับเนาะแล้วก็ทำให้เรามาอธิบายนะครับ ก็ ทำนายแนวโน้มได้ประมาณว่าแนวโน้มนะครับ พบการเกิดโรคลดลงนะครับ เนื่องจากพบผู้ป่วยน้อยกว่าปีที่ผ่านมา และน้อยกว่าค่ามาตรฐาน 5 ปีปีนี้ก็มีแนวโน้มลดลงครับ
จากระดับหนึ่งของประเทศระดับ1 ใน 10ของประเทศแล้วก็ระดับอะไรของเขตอะไรพวกเนี้ย เราก็อยากจะดูข้อมูลตรงนั้นแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยมันดีขึ้นหรือยังมันอะไรหรือยังขอให้ไล่เรียงตรงนี้ให้ฟังนิดนึง นะครับแต่ก่อนเนี่ยมันขึ้นชื่อจริงๆพวกเราสรุปสั้นๆก็ได้ นะครับปี65 66เนี่ยเราอยู่ลำดับไหนมีข้อมูลไหมแล้ว67ไหมแล้วก็ลงมาปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าเราจะมาจิ้มตรงนี้ถ้าไม่จิ้มตรงนี้เดี๋ยวมันก็อยู่ใน1 ถึง 10ของประเทศในข้อมูลไม่แม่นหรอกแต่รู้สึกมันต้นๆของประเทศนะไม่รู้ว่า1 ใน 10หรือ20แต่น่าจะเป็น1 ใน 10ไม่แน่ใจแต่ของเขตอะไรของเขาเนี่ยเราอยู่ต้นๆอยู่แล้วแหละอยากจะดูข้อมูลอย่างนี้แล้วก็กระจายให้กรรมการพชอเราได้ฟังนะครับขอย้อนตรง
อีกเหมือนกันค่ะว่าใน 40 โครงการปีนี้ทำ20 ปีหน้าจะใช้40 ใน 40 เนี่ยพี่ต้องพิจารณาเหมือนกันว่า เราต้องกลั่นกรองมี 8 เมนู เราจะเลือกเมนูอะไร พี่เชื่อว่าในเรื่องของ NCD หรือผู้สูงอายุเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมการบริโภคที่เกี่ยวกับ คือผู้สูงอายุกับ NCD มันแยกเกือบไม่ออกละ เพราะว่ามันเป็น นัยยะใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้น
ทั้งสาธารณสุขทั้งมหาดไทยในการช่วยเหลือกันครับก็นำเรียนให้ทราบครับ
ไม่เชื่อ ใครห้ามไม่เชื่อ นอกจากหมอบอกเฮ้ยมึงเป็นแล้วนะ พอบอกหมอบอกว่าเป็นแล้วถึงจะถอยแล้วเฮ้ยไม่ได้แล้ว ไม่ว่าจะเรื่องบุหรี่ไม่ว่าจะเรื่องเหล้าอะไรทุกอย่างเรื่องอาหารการกินนะผมไม่ต้องอะไรมากยกตัวอย่างลูกผมเองแท้ๆเลยสองคนผู้ชาย หัวปีกับท้ายผมเอง ห้ามแล้วทุกอย่างเฮ้ยอย่าไปกินต้องคุมอาหารบ้างออกกำลังกายบ้างคือเราเป็นพ่อแม่บอกทุกอย่าง พอสุดท้ายบางทีก็ต้องยอมบอก แล้วแต่พวกมึงแล้วกัน
ใครกำมัน
ถูก เราไปห้ามไม่ได้ เราไปห้ามไม่ได้ ไอ้ทุกวันที่เรามาทำเนี่ยคือหาวิธีแก้ไข ป้องกัน แล้วถ้าเกิดแล้วจะทำยังไง และคนที่มันเป็นแล้วเนี่ยเดือดร้อนเราจะช่วยเหลืออย่างไร อย่างนี้มากกว่านะครับ แต่สุดท้ายมันอยู่ที่ตัวเขาเองทั้งหมดอ่ะ รู้จริงป่ะ
จริง
เอาทุกวันนี้ที่แข็งแรงมานี้อ่ะโอเคเป็นไปชมได้นะรู้ ผมรู้แล้ว แม่
ลองประเด็นนี้น่าจะเน้นเรื่องของโรคไม่ติดต่อกับยาเสพติดที่ท่านนายอำเภอเสนอ
ท่าน เรื่องบุหรี่เมื่อปี
เนี่ยใน2ประเด็นนี้ส่วนใหญ่ในการดำเนินงานเราดึงทุกภาคส่วนใน พื้นที่ของเรามาร่วมกันในดำเนินการขับเคลื่อนอยู่แล้วนะคะ ก็ในปีนี้เนี่ยก็จะต้องมีขออนุญาตให้ทางด้านสาธารณสุขเป็นตัวหลักในการดำเนินการประสานงาน ดึงความมีส่วนร่วมของชุมชน แล้วก็ในเรื่องของภาคีเครือข่ายทั้งหลายนะคะมาร่วมกันดำเนินงานนะคะ ซึ่งผลการดำเนินงานเนี่ยเราก็จะนำเสนอในอีกวาระหนึ่งในครั้งต่อไปนะคะ
ท่านขออนุญาตครับขอ
นะครับในเรื่องของกองทุน ไอ้ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ แล้วก็ลงให้พวกเราได้รู้ว่าถ้าพวกเรามีความประสงค์ที่จะขอเงินนะครับ กี่แสนก็ตามเนี่ยให้ทำโครงการส่งไปที่ขนส่งจังหวัดนะครับ รายละเอียดเนี่ยส่งภายในวันที่ 7 มิถุนายนนะครับ รายละเอียดอยู่ในหนังสือที่นายอำเภอลงไปโครงการละแสนสองแสนแล้วแต่เรานะครับไปแล้วไปช่วยแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหา แต่ถ้ายังไม่เคยมีหน่วยไหนลงไปช่วยเลยเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องนะครับ จากเรื่องไม่เป็นเรื่องอย่างท่านเจ้านายทั้งหลายท่านบอกมานะครับ แล้วก็เรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ก็ที่จับใหญ่ๆเนี่ยมีทีมของ กันจอมพลังทีมของผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขมานะครับจับที่ข้างมูลที่โพม่วนตึงนะครับที่ได้เยอะ แล้วก็ตอน 2 ทุ่มเนี่ยไปแถลงข่าว ที่ ตำรวจภูธรอำเภอเมืองนครปฐมตำรวจสาธารณสุขทีมงานการทีมนายอำเภอและผู้กำกับนายอำเภอก็บอกประมาณ20ช่องนะบอกพวกเราตลอดว่า ถ้ามีนะครับการขาย นะครับบุหรี่ไฟฟ้าหรือสิ่งอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนายอำเภอก็ไม่ควรจะอยู่ที่นี่ละผู้กำกับด้วยทั้งคู่ก็มีหน้าที่และไม่ทำให้คนอื่นเข้ามาทำนายอำเภอก็ตำแหน่งเป็นประกันแต่รู้ว่าตอนนี้มันมีขายอยู่ นะครับมีขายอยู่มีพี่เจี๊ยบหรือพี่อะไรที่สาธารณสุขอะจังหวัดอะพี่อะไรนะพี่เจี๊ยบ พี่จิ๋วอะบอกอยู่ในตรงนี้ตรงนี้ก็พยายามพวกให้พวกไปดูนะครับแล้วเมื่อ2วันที่แล้วเมื่อ2วันที่แล้วเนี่ยท่านจิรายุทธท่านก็ลงในพื้นที่กรุงเทพเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าอีกทีหนึ่งเขากำลังเร่งรัดดำเนินการนะครับถ้าพวกเรามีเบาะแสอะไรก็บอกนายอำเภอ นะครับบอกระดับอำเภออ่านสั้นๆ12ตำแหน่งนะครับ1นายอำเภอเป็นประธาน2ปลัดอาวุโสเป็นรองประธาน3นายกกิ่งกาชาดหรือเหล่ากาชาดในพื้นที่เป็นคณะทำงาน 2.4 ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งคณะทำงาน 2.5 ท้องถิ่นอำเภอ 2.6 นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง 2.7 ผู้อำนวยการโรงเรียนในพื้นที่ 2.8 ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านระดับอำเภอคือท่านกำนันชัยเนี่ยก็ต้องอยู่ในนี้อยู่แล้ว 2.9 ผู้แทนภาคเอกชนในพื้นที่ 1-3 เนี่ยเดี๋ยวท่านสาธารณสุขคงไปหามาใส่นะครับ แล้วก็ข้อ 10 ประธานชมรมอสม อาสาสมัครสาธารณสุขระดับอำเภอเป็นคณะทำงานเลขามี2คนครับสาธารณสุขอำเภอกับพัฒนาการอำเภออันนี้เราก็เลยคุยกับทางสาธารณสุขอำเภอกับทีมแล้วเราจะไม่รวบใส่นี้อันนี้ก็ประเด็นนี้ไป
จะเลี้ยงข้าวเหรอ
อันนั้นมีนายกทั้งหลายมีอะไรใส่แล้วก็จะไปคุยในเรื่องนั้นดีกว่าก็เลยนำเรียนพวกเราเพื่อโปรดทราบเฉยๆนะครับก็ไม่มีเรื่องอะไรแล้วท่านใดมีเรื่องใดเพิ่มเติมไหมครับท่านครับ ถ้าไม่มีก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาวันนี้เราเน้นเนื้อหาสาระระดมสมองแล้วก็ตกผลึกกราบขอบพระคุณทุกท่านครับขออนุญาตปิดประชุมครับสวัสดีครับ
อนุญาตนะคะรับอาหารข้างนอกได้เลยนะคะ